เรื่องของดวงโชคชะตา โปรดใช้วิจารณญาณในการฟัง ดวงวันนี้ ดวงรายวัน ประจำวันจันทร์ที่ สอง พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์ เรื่องของการเงินยังถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดี คุณมีเกณฑ์ได้รับเงินก้อนโตด้วยน้ำพักน้ำแรงของตัวคุณเอง เรื่องของการงานมีโอกาสจะประสบความสำเร็จเกินกว่าที่คุณคาดหวังเอาไว้ แต่ช่วงนี้คุณอาจจะเหนื่อยหน่อย แต่ขอให้คุณอดทนไว้ทุกอย่างก็จะผ่านพ้นไปได้ด้วยดี เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคุณมีคู่ คุณและคนรักใจบางกันทั้งคู่ หากมีอะไรผิดหูหน่อยก็มักน้อยอกน้อยใจกัน ส่วนคนโสดมีโอกาสได้พบเจอและทำความรู้จักกับใครบางคน แต่ยังไม่ใช่คนที่คุณตามหา สำหรับคนที่เกิดวันจันทร์ เรื่องของการเงินมีโอกาสสมหวังเกินกว่าที่คุณคาดเอาไว้ ดวงดีมีเกณฑ์รับทรัพย์ไม่ขาดมือ แต่ระวังมือลั่นจ่ายอย่างสุรุ่ยสุร่าย เรื่องของการงาน การงานเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆ ทุกงานทุกอย่างก็เริ่มจะเข้าที่เข้าทางมากขึ้น โดยภาพรวมถือว่าการงานของคุณดี ความก้าวหน้าประสบความสำเร็จได้เป็นอย่างดี เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักยังจับมือเคียงข้างกันไม่ทิ้งกันไปไหน ฝ่าฟันอุปสรรคไปด้วยกัน ส่วนคนโสดตอนนี้จะได้เจอคนโปรไฟล์ดี นิสัยดี แถมยังรสนิยมดีอีกด้วย สำหรับคนที่เกิดวันอังคาร เรื่องของการเงินมีโอกาสได้เงินก้อนใหญ่แบบไม่ทันตั้งตัว หากใครทำงานเสริมทำธุรกิจเสริมก็จะได้ก็จะได้ผลตอบแทนดีมาก เรื่องของการงาน การงานก้าวหน้าดีมาก ดวงการงานของคุณมีโอกาสใหม่เข้ามาในช่วงนี้ ดวงชะตาการงานเข้าตาขั้นสุด ขอแนะนำให้คุณทำบุญเพื่อเสริมดวงบ้าง เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักหากมีปัญหาควรลองลดราวาศอกบ้าง ยอมลดทิฐิลง ความรักจะกลับมาดีอีกครั้ง ส่วนคนโสดมีโอกาสได้พบรัก แต่ก็ยังเป็นแค่คนคุยยังไม่มีสถานะใดๆทั้งสิ้นสำหรับคนที่เกิดวันพุธ เรื่องของการเงิน การเงินไหลเวียนเข้าตลอดเวลาไม่ขาดมือ แถมแต้มบุญทำงานจะหวังเรื่องโชคลาภก็มีโอกาสตามที่คุณหวังไว้ เรื่องของการงานเห็นความสำเร็จกำลังจะเกิดขึ้นแล้ว หากคุณพยายามอีกหน่อยผลงานตอนนี้ก็เหมือนกับหว่านเมล็ดพันธุ์ไว้จะงอกเงยและเก็บเกี่ยวได้ในอนาคต เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักยังรักกันดีเหมือนเดิม ยิ่งนานวันก็ยิ่งเหนียวแน่น ส่วนคนโสดมีเกณฑ์ได้พบรักกับคนที่ศีลเสมอกันไม่ช้าไม่นานแล้วสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสบดี เรื่องของการเงินมีรายได้เข้ามามากมายทั้งงานหลักและงานเสริม ขอให้คุณวางแผนการเงินให้ดี เพราะรายจ่ายที่สำคัญหลีกเลี่ยงไม่ได้รออยู่ เรื่องของการงาน การงานของคุณจะประสบความสำเร็จความก้าวหน้าอย่างมาก แม้ว่างานของคุณจะต้องลุยคนเดียว แต่ก็ไม่เป็นปัญหา เพราะช่วงนี้เป็นช่วงขาขึ้น จะคิดจะทำอะไรก็ประสบความสำเร็จไปหมด เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักยังเป็นพลังให้แก่กันและกันเสมอ แม้ว่าจะงอนกันบ้างตามประสา แต่โดยภาพรวมก็ถือว่ายังรักกันดี ส่วนคนโสดมีโอกาสได้ใกล้ชิดกับคนบางคนด้วยเหตุบังเอิญ สำหรับคนที่เกิดวันศุกร์ เรื่องของการเงินมีรายได้มากและมีโชคลาภก้อนใหญ่อีกด้วย หากคุณมีโอกาสก็จะได้รับผลกำไรอย่างล้นเหลือ เรื่องของการงาน การงานของคุณดีมาก เมื่อเทียบกับช่วงที่ผ่านมา อุปสรรคน้อยลงกว่าเมื่อก่อน กำลังจะมีโอกาสดีๆเข้ามาในไม่ช้า เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักสำหรับคู่ที่คบกันมานานผ่านอุปสรรคด้วยกันมามากมาย ถึงเวลาที่จะได้ขยับขยายความสัมพันธ์ไปอีกขั้น ส่วนคนโสดมีเกณฑ์ได้พูดคุยทำความรู้จักกับคนที่โปรไฟล์ดีและศีลเสมอกัน สำหรับคนที่เกิดวันเสาร์ เรื่องของการเงินมีเกณฑ์หมดเงินไปกับรายจ่ายที่สำคัญเกี่ยวกับครอบครัวหรือสุขภาพ เรื่องของการงาน การงานภายนอกดูงานของคุณดีมาก แต่ลึกๆกลับกังวล และปล่อยวางความเครียดไม่ได้ ขอแนะนำให้คุณทำบุญเพื่อเสริมดวงบ้าง เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักเป็นกำลังสำคัญให้แก่กันและกันเสมอไม่ว่าจะเป็นตอนไหนก็ตาม ส่วนคนโสดมีโอกาสได้พบรักครั้งใหม่ แถมเป็นคนที่เข้ามาจะเป็นคนที่นิสัยดีอีกด้วย ดวงวันนี้ ดวงรายวันคงต้องลาไปก่อนแล้ว ขอบคุณที่ติดตามสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ